คุณผู้ชมครับ มิเตอร์ไฟฟ้า TOU ดีอย่างไร ค่าไฟถูกลงจริงไหม ถ้าค่าไฟถูกลงทำไมการไฟฟ้าถึงอยากให้เราใช้กัน คนใช้รถไฟฟ้าต้องรู้ครับ ยิ่งคนไม่ได้ใช้รถไฟฟ้ายิ่งต้องรู้ วันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมคิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาพูดในเรื่องที่คนใช้รถไฟฟ้าเขาพูดกันนะครับเปลี่ยนมิเตอร์เป็น TOU มิเตอร์ TOU กันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมตัวมิเตอร์เนี่ยมันไม่ได้มีหรอกครับว่าเป็น TOU หรือว่าไม่ได้ TOU คำว่า TOU เนี่ยมาจากคำว่า time of use ก็คือขึ้นกับเวลาที่ใช้ด้วยแปลว่าค่าไฟเนี่ยมันจะไม่ได้มีราคาคงที่ตลอดเวลาครับบางช่วงแพงบางช่วงถูก แล้วจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวมิเตอร์ครับอันนี้ผมให้ดูหน้าตาของมิเตอร์ของบ้านผมซึ่งเป็นมิเตอร์ TOU ก่อนหน้าตาเป็นแบบนี้ครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปลองเดินดูมิเตอร์ของบ้านตัวเองนะครับหรือว่าเพื่อนบ้านก็ตามเนี่ยแล้วไปเจอว่ามิเตอร์หน้าตาแบบนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าบ้านหลังนั้นจะต้องเป็นมิเตอร์ TOU นะครับมิเตอร์ที่หน้าตาแบบนี้มันคือมิเตอร์ชนิดดิจิตอลมิเตอร์มีคอมพิวเตอร์คอยบันทึกซึ่งมันก็จะมีโหมดการทำงานต่างๆแล้วก็ TOU เนี่ยเป็นแค่โหมดหนึ่งของเจ้ามิเตอร์แบบนี้นั่นเองนะครับอยู่ที่ว่าทางการไฟฟ้าจะตั้งค่าให้มันบันทึกข้อมูลแบบไหนแล้ว TOU คืออะไรครับคำว่า TOU นั้นคือวิธีการคำนวณค่าไฟเท่านั้นเองครับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับคุณผู้ชมไปทานในร้านอาหารบางร้านคิดเป็นแบบ à la carte ก็คือกินเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นตามราคาของเมนูต่างๆบางร้านคิดเป็นแบบบุฟเฟ่หรือบางร้านมีโปรโมชั่น Happy Hour กินในช่วงเวลานี้ราคาถูกกว่ากินในเวลาอื่นๆ TOU คือเหมือนแบบนี้ครับคุณผู้ชมมีช่วงถูกมีช่วงแพงพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วครับบางคนก็คงจะสงสัยอ้าวแล้วถ้าค่าไฟมันถูกลงการไฟฟ้าจะมาอยากลดราคาให้เราทำไมกันล่ะครับการไฟฟ้าก็เสียประโยชน์สิครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วอะครับในการผลิตไฟฟ้านั้นน่ะทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็จะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าถูกไหมครับซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะต้องถูกบริหารจัดการให้เพียงพอต่อการใช้งานของคุณผู้ชมทั้งประเทศเลยยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าในประเทศของเรานั้นมีบ้านอยู่100หลังการไฟฟ้าก็จะใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตสำหรับบ้าน100หลังนั้นจบครับถูกไหมแต่ปรากฏว่าเมื่อมีการเพิ่มประชากรกลายเป็นบ้าน200หลังขึ้นมาการไฟฟ้าก็ต้องซื้อเครื่องปั่นไฟฟ้าเพิ่มอีก1เครื่องก็จะผลิตกำลังไฟฟ้าได้สำหรับ200หลังแต่ปัญหาคือในเวลาต่างๆนะครับแต่ละบ้านเนี่ยใช้ไฟไม่เท่ากันเช่นบางบ้านตอนกลางวันออกไปทำงานก็ไม่ได้ใช้ไฟตอนกลางคืนกลับมานอนเปิดแอร์ก็ใช้ไฟเพราะฉะนั้นกลางวันใช้น้อยกว่ากลางคืน แต่สำหรับบางที่เช่น ห้างร้านต่างๆ โรงงานอุตสาหกรรมหรือบริษัทต่างๆ ใช้ไฟกลางวันมากกว่าเพราะกลางคืนเขาก็เลิกงานกลับบ้านกันหมด มันไม่เท่ากันคุณผู้ชม แปลว่าบ้าน 200 หลังเนี่ยเมื่อใช้เครื่องปั่นไฟฟ้า 2 เครื่องเนี่ยนั่นคือทำงานเต็มที่ครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการใช้ไฟฟ้าน้อยลงอ้าว งั้นเราต้องปิดสักเครื่องหนึ่งดีไหม ปรากฏปิดไป อ้าว ไฟไม่เพียงพออีก ใช้แค่เครื่องเดียว จะเปิดกลับขึ้นมา 2 เครื่องเหมือนเดิม อ้าว ก็เกินจากที่ความต้องการของคุณผู้ชมอีก สรุปแล้วปัญหาของการไฟฟ้าคือการบริหารจัดการให้ไฟเนี่ยมันพอดีกับความต้องการของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ การไฟฟ้าก็คำนวณสถิติออกมา พบว่าในช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าของทั้งประเทศเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยคือช่วง 9 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่มของวันธรรมดานะครับ การไฟฟ้าก็จะเรียกช่วงนี้ว่า on peak ในส่วนของเวลานอกเหนือจากนั้น นั่นก็คือหลัง 4 ทุ่มไปจนถึง 9 โมงเช้าของวันธรรมดา หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับส่วนนี้ใช้ไฟกันน้อย การไฟฟ้าก็เรียกว่า off peak คือความต้องการเนี่ยต่ำ ถามว่าก่อนจะมาถึงมือพวกเราเนี่ย การไฟฟ้าเขาพยายามที่จะบริหารจัดการตรงนี้ไหม เขาก็พยายามจะทำแล้วนะครับ แต่มันอาจจะไม่มากเพียงพอ อย่างที่เราทราบกันนะครับ การผลิตไฟฟ้านั้นมีหลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหิน การผลิตไฟฟ้าด้วยก๊าซธรรมชาตินะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำซึ่งก็ใช้เขื่อนนะคุณผู้ชมคงทราบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำจากฝั่งที่กักเก็บน้ำไว้เนี่ยให้มันไหลผ่านใบพัดใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อใบพัดหมุนมันก็จะปั่นไฟฟ้าขึ้นมา ทีนี้เมื่อเราปล่อยน้ำตลอดเวลานะครับ มันก็เหมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า มีอยู่1เครื่อง ซึ่งเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีกำลังไฟเพียงพอที่จะให้คุณผู้ชมใช้งานอยู่แล้ว แต่พอเมื่อถึงเวลาที่เราใช้ไฟน้อยลง จะไปปิดมันเลยเนี่ย มันก็คงไม่พอใช่ไหมครับ การไฟฟ้าก็เลยเลือกที่จะใช้ระบบที่เรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ หมายความว่าช่วง on peak คือช่วงที่เราใช้เยอะเนี่ย เครื่องผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ แต่ช่วงเวลาที่เราใช้ไฟน้อยไม่ถึงกับปริมาณที่มันผลิตได้เนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะมีไฟฟ้าเหลือถูกไหมครับ ไฟฟ้าที่เหลือตรงนี้การไฟฟ้าก็จะจ่ายให้กับเครื่องสูบน้ำแล้วก็สูบน้ำในฝั่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยกลับขึ้นไปอยู่ฝั่งบน เพื่อให้ปริมาณน้ำเนี่ยเติมกลับไปเหมือนเดิม แล้วเมื่อถึงช่วง on peak ใหม่ น้ำก็จะเยอะเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใช้ปริมาณไฟฟ้าไปใกล้เคียงกับกำลังการผลิตของตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหมือนเดิมครับแต่ละวันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่คือวิธีที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็พยายามจะทำอยู่แล้วนะครับ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในแบบอื่นๆ เช่นแบบถ่านหินเขาก็มีการเดินเครื่องหยุดเครื่อง หรือมีการลดกำลังการผลิตลง ซึ่งตรงส่วนนี้ครับ การบริหารจัดการนั้นน่ะมันทำให้การคุ้มทุนนั้นน่ะน้อยกว่าการเดินเครื่องแบบต่อเนื่องครับ มันก็เลยนำมาสู่การขอให้พวกเราทุกคนนะครับใช้ไฟฟ้าพยายามบริหารจัดการที่บ้านของเราเอง ให้ในช่วงเวลาที่เราใช้มากกับในช่วงเวลาที่เราใช้น้อยเนี่ยมันมีความห่างกันให้น้อยที่สุด โดยมีการจูงใจให้พวกเรานะครับใช้มิเตอร์ TOU นั่นก็คือว่าเมื่ออยู่ในช่วง on peak คือมีความต้องการสูง แน่นอนครับค่าไฟก็จะสูงไปด้วย และเมื่ออยู่ในช่วง off peak ช่วงกลางคืนนะครับค่าไฟก็จะถูก เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่สามารถที่จะย้ายการใช้ไฟฟ้าบางอย่างได้ ไปไว้ในช่วง off peak คือช่วงกลางคืนเนี่ยการไฟฟ้าก็ยินดีที่จะลดค่าไฟลงให้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรได้บ้างครับ ก็เช่นรถไฟฟ้านี่ไงครับ เพราะว่าส่วนมากเราก็ขับรถกันตอนกลางวันใช่ไหมคุณผู้ชม ตอนกลางคืนเราก็จะจอดไว้ นั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมคนใช้รถ EV ส่วนมากแล้วจะเปลี่ยนวิธีการคำนวณไฟฟ้าเป็นแบบ TOU หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบางประเภทนะครับที่เราสามารถจะย้ายเวลาของการใช้งานเนี่ยไปใช้ในช่วง off peak ได้ เช่นอะไรที่มันตั้งเวลาได้ครับ อย่างยกตัวอย่างบ้านผมเองนะครับ พอผมใช้มิเตอร์แบบ TOU แล้วเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเวลาซักผ้าไปอยู่ในช่วงเวลา off peak ครับนั่นก็คือก่อนที่ผมจะนอนในแต่ละวันเนี่ยผมจะเอาผ้าใส่เครื่องไว้ แล้วก็ตั้งเวลา มันก็จะทำงานในช่วงกลางคืน แล้วก็ไปเสร็จช่วงใกล้ๆเช้า ผมก็จะตื่นมาตากพอดี หรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆ ที่เราสามารถย้ายไปทำในวันเสาร์อาทิตย์ได้ ซึ่งเป็น off peak ทั้งวันครับ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่า แล้วที่ว่าถูกกว่าเนี่ยมันถูกแค่ไหนนะครับ ผมให้ดูอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมใช้มิเตอร์ไฟฟ้าในการคำนวณเนี่ยในแบบปกติคือเท่ากันตลอดทั้งวันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.4 บาทต่อ 1 หน่วยนะครับ 1 หน่วยก็คือ 1 กิโลวัตต์ hour นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเปลี่ยนมาใช้แบบ TOU เนี่ยช่วง off peak นั่นก็คือช่วงที่มีปริมาณการใช้ไฟน้อยเนี่ยหรือว่าหลัง 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้าของวันธรรมดาเนี่ยแล้วก็รวมทั้งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 บาทต่อหน่วยนะครับ แต่ส่วนของช่วง on peak เนี่ยครับจะกลับแพงขึ้นกว่าการคำนวณแบบปกติ นั่นก็คือ 5.7 บาทต่อหน่วยนั่นเองนะครับพอมาเทียบกันแล้วครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าช่วง on peak เนี่ย 5.7 เนี่ยมันแพงกว่ามิเตอร์แบบธรรมดาหรือ 4.4 อยู่แค่บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ต่างกันมาก แต่สิ่งที่ต่างกันมากคืออะไรครับ เมื่อเรามาใช้แบบ TOU แล้วเนี่ยแล้วค่าไฟแบบ off peak มันอยู่ที่ 2.6 จะเห็นว่า 2.6 ในช่วง off peak กับ 5.7 ในช่วง on peak เนี่ยมันต่างกันถึง 2 เท่ากว่านะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคือแรงจูงใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราเปลี่ยนมาใช้มิเตอร์แบบ TOU แล้ว ค่าไฟเราถูกลง ความรู้สึกของเรา เราก็จะไม่อยากที่จะใช้ไฟในช่วง on peak นั่นเอง อะไรที่เราย้ายได้ ย้ายไปทำในเวลาที่เป็น off peak มันก็จะประหยัดกว่านั่นเองครับ แล้วจริง ๆ แล้วในช่วงเวลาของ off peak เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่ช่วงกลางคืน แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ทั้งวันนะครับ มันยังรวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย ซึ่งทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ได้ทำตารางมาให้ดูทั้งปีเลย คุณผู้ชมจะได้วางแผนล่วงหน้าได้ ว่านอกเหนือจากวันเสาร์อาทิตย์และกลางคืนของวันธรรมดาแล้วเนี่ยมีวันไหนอีกที่ประกาศให้เป็น off peak ทั้งวันก็สามารถดูตารางไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับเอาละครับไหนๆก็ไหนๆผมให้คุณผู้ชมดูตัวอย่างจากค่าไฟของบ้านผมเองเลยแล้วกันนะครับนี่เป็นค่าไฟของเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งการไฟฟ้าเพิ่งจะส่งใบแจ้งมาให้ผมสำหรับค่าไฟที่เห็นในใบแจ้งใบนี้นะครับเราจะพบว่าบ้านผมใช้ไฟไปทั้งสิ้น เป็นจำนวน on peak อยู่ 452 หน่วย อันนี้คือที่แพงนะ แล้วก็ 500 พอดีเป๊ะเลยสำหรับช่วง off peak คือค่าไฟที่ถูก ก็จะเห็นว่าค่าไฟที่คำนวณออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทต้นๆ พอรวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่า FT ต่างๆ แล้วก็จะอยู่ที่ 2,400 กว่าบาท ผมก็เลยลองเอาค่าไฟของผมเนี่ยลองไปคำนวณ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับในเว็บไซต์ของการไฟฟ้า เราเข้าไปกรอกตัวเลขเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าค่าไฟของเราควรจะเป็นเท่าไหร่ ในแบบแรกผมคำนวณในแบบ TOU นะครับแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เอากรอกนะ off peak กี่หน่วย on peak กี่หน่วยก็ใส่เข้าไปคำนวณออกมาได้ค่าไฟฐานนี่เท่ากันเลย แต่ก็จะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าค่า FT เพิ่งมีการปรับขึ้นนะครับ ก็จะต่างกันอยู่100กว่าบาท แต่เมื่อผมลองเอาค่าไฟจำนวนหน่วยเท่าเดิมนะครับ ไปกรอกในการคำนวณแบบปกติ จะพบว่าค่าไฟนั้นดีดขึ้นสูงถึง 3,000 กว่าบาท กลายเป็นว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยการคำนวณค่าไฟใน 2 แบบเนี่ยเมื่อใช้ TOU แล้วเนี่ยผมจะประหยัดไปได้ประมาณ 600 บาทเลยทีเดียวต่อเดือนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ไฟเยอะกว่าบ้านผมเนี่ยเป็นเดือนละ 4,000 5,000 เนี่ยแต่ละเดือนคุณผู้ชมก็จะประหยัดได้เป็นพันเลยทีเดียว หรือคุณผู้ชมจะลองดูตัวอย่างนะครับที่การไฟฟ้านครหลวงเขาลองคำนวณให้ดูนะ อันนี้เขายกตัวอย่างว่าถ้ามีบ้านหลังหนึ่งใช้ไฟฟ้าเดือนละประมาณ 1,000 หน่วย ถ้าใช้มิเตอร์แบบปกติเขาคำนวณออกมาได้ประมาณ 4,300 นะครับ แต่ถ้าใช้มิเตอร์ TOU แต่ไม่มีการปรับพฤติกรรมของการใช้ไฟเลย หรือว่ามีการใช้ไฟในช่วง on peak มากกว่า off peak คือประมาณ 55% off peak 45% เนี่ยค่าไฟขึ้นด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมอยู่ที่ 4,500 แต่ถามว่าต่างกับ 4,300 แบบปกติไหมต่างกันนิดเดียว หมายถึงว่าคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ TOU แล้วแต่บังเอิญว่าเดือนนั้นนะคุณผู้ชมแบบลาพักร้อนทั้งเดือนอะไรแบบนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คือมันแพงขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบปกติก็คือกลางคืนเราใช้เปิดแอร์นอนใช่ไหมครับหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เราอยู่บ้านเราก็เปิดแอร์แต่ช่วงกลางวันเนี่ยเราอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็จะเป็นแบบนี้ครับคือช่วง on peak 40% ช่วง off peak 60% จะเห็นได้ว่าค่าไฟถูกลงนะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ถูกไปได้ประมาณ 300 บาท ยิ่งถ้าเราปรับพฤติกรรมในการใช้ไฟได้มากเท่าไหร่ค่าไฟก็จะยิ่งถูกลงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้รถไฟฟ้านะครับตรงส่วนนี้ค่าไฟ on peak กับ off peak ต่างกันเยอะแน่นอน เพราะว่าเวลาเราจะชาร์จไฟเราก็คงชาร์จตอนเรานอนอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมที่ใช้มิเตอร์ TOU ก็คงไม่เลือกที่จะมาชาร์จตอนกลางวันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นค่าไฟจะต่างกันเยอะมากครับแล้วเมื่อเรามาเทียบดูนะครับคุณผู้ชมในสัดส่วนของเวลาระหว่างช่วง on peak กับ off peak นะครับจะเห็นได้ว่าใน 1 วัน 24 ชั่วโมงนะครับถ้าเราเอาช่วง off peak ซึ่งค่าไฟถูกมาดูว่ามันได้กี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะพบว่าตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งเนี่ยมันมีแค่ 11 ชั่วโมงเอง เพราะฉะนั้นในช่วง on peak ช่วงค่าไฟแพงเนี่ยมันก็จะเป็น 13 ชั่วโมง มันมากกว่าช่วงค่าไฟถูกตั้ง 2 ชั่วโมงแปลว่าอะไรแปลว่าใน 1 วันเนี่ยเราขาดทุนอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับแล้ววันธรรมดาในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมี 5 วันมันก็เยอะอยู่นะแต่ถ้าเราลองมาคำนวณทั้งสัปดาห์ดูครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าใน 5 วันที่เป็นวันธรรมดาวันทำงานเนี่ยนะช่วง on peak เนี่ยเมื่อเอา 13 ชั่วโมงไปคูณ 5 จะเท่ากับ 65 ชั่วโมงแต่ในช่วง off peak ครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันน้อยกว่ามันมีแค่ 11 ชั่วโมงก็จริงเมื่อเราคูณ 5 เราจะพบว่ามันเป็น 55 แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราเป็น off peak ทั้งวันนะคุณผู้ชม รวมกันแล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะมีเวลาอยู่ 103 ชั่วโมง ที่เป็นช่วง off peak มันมากกว่าช่วง on peak อยู่เกือบ 2 เท่านะครับ หมายความว่าสมมุติว่าในแต่ละวันนะไม่นับเสาร์อาทิตย์ไม่นับวันธรรมดาด้วย เกิดคุณผู้ชมเปิดแอร์ไว้สักเครื่องหนึ่งแล้วเปิดทั้งวันทั้งคืน 7 วันเลยเราก็จะพบว่าเราจะอยู่ในช่วง off peak มากกว่า on peak ครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรมากมาย ถามว่าตรงนี้ใครคุ้มค่ากว่ากัน เราเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่าการไฟฟ้าอีกนะคุณผู้ชม แต่สิ่งที่การไฟฟ้าเขาทำเขาแค่อยากจูงใจให้เราย้ายการใช้ไฟฟ้ามาใช้ในช่วง off peak ให้มากขึ้นเท่านั้นเองครับ แล้วอันนี้ยังไม่พูดถึงในวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะ มาถึงตรงนี้ครับ ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ใครควรจะใช้มิเตอร์ TOU ใครควรจะใช้มิเตอร์ธรรมดาเหมือนเดิม คนที่ควรจะใช้มิเตอร์ TOU คือ 1 ครับ ผู้ใช้รถไฟฟ้าทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะชาร์จไฟฟ้าให้กับรถตอนที่เรานอนตอนที่เราไม่ได้ใช้มันนั่นเองครับ ถูกไหมแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยก็เป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องนับว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะที่กินไฟมากพอสมควรเลยทีเดียวล่ะ 2 ถึงคุณผู้ชมจะไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าก็ตาม แต่ในชีวิตประจำวันคนส่วนมากนะครับวันธรรมดาเราอยู่ที่ออฟฟิศกันใช่ไหมเรากลับมาบ้านเพื่อไปนอนอย่างเดียวแหละ หรืออาจจะกลับมาช่วงเย็นแต่เราก็อาจจะยังไม่เปิดแอร์ใช่ไหมเราก็เปิดแอร์ตอนที่เรานอนตอนกลางคืนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นชีวิตคนปกติทั่วไปนะครับคนส่วนมากเลยอ่ะใช้มิเตอร์ TOU ก็ยังคุ้มกว่า ข้อ 3 ครับถึงแม้ว่าตอนกลางวันจะมีบางคนอยู่บ้านนะเหมือนผมเนี่ยผมเป็นคนทำงานไม่เป็นเวลาคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้ก็ตอนกลางวันผมก็อยู่บ้านตอนนี้เป็นช่วงเวลา on peak ของบ้านผมเนี่ยเปิดแอร์อยู่มันก็ยังไม่เป็นไรครับเพราะอะไรเพราะยังไงก็ตามแต่ละบ้านนะครับมีห้องนอนอยู่ 2-3 ห้องขึ้นไปอ่ะตอนกลางคืนเราอาจจะเปิดแอร์จำนวนเครื่องมากกว่าตอนกลางวันตอนกลางวันทุกคนก็ลงมาอยู่ในห้องรับแขกแล้วเปิดแอร์อยู่เครื่องเดียวใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีทุกคนก็ได้ที่อยู่บ้านในช่วงกลางวันเนี่ยตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวคนอื่นเขาก็ไปทำงานกันหรือแม้แต่คนที่มีลูกเล็กแล้วก็ต้องเลี้ยงในตอนกลางวันเปิดแอร์อยู่บ้านในตอนกลางวันก็ตามคนที่เทาๆแบบนี้ครับกลางวันก็ใช้กลางคืนก็ใช้ TOU ก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดีคุณผู้ชมแต่ คนที่ไม่ควรใช้ TOU คือคนกลุ่มนี้ครับ 1คือคนที่ทำงานที่บ้านเป็นหลักแล้วคุณใช้ไฟฟ้าในการทำงานด้วยเช่นอะไรครับคนที่ทำธุรกิจที่บ้านเปิดบ้านเป็นบริษัทมีคนเข้ามาติดต่อธุระอะไรที่บ้านในช่วงกลางวันค่อนข้างเยอะตอนกลางวันมีคนทำงานเยอะใช่ไหมครับพอมาตกเย็นมาเอาลูกจ้างก็กลับบ้านกันเหลือแต่พวกเราที่นอนที่บ้านแบบนี้ไม่คุ้มครับและ2คุณไม่ใช่บ้านครับคุณคือธุรกิจเลยคุณคือโรงงานหรือคุณคือกิจการอะไรพวกนี้ไม่คุ้มแน่นอนครับที่จะเปลี่ยนเป็น TOU เพราะว่าคุณใช้งานไฟฟ้าในช่วงกลางวันมากกว่า แต่มันก็มีอยู่นะครับคุณผู้ชม บทเรียนจากคนที่ใช้ TOU แล้วคุ้มก็คืออะไรครับกลางคืนค่าไฟถูกคุณก็ใช้ไฟเยอะใช่ไหมพอมากลางวันค่าไฟแพงคุณก็ไม่อยากใช้ไฟหรอกแต่ว่ากลางวันมันร้อนไงคุณก็อยากเปิดแอร์เหมือนผมเนี่ยแหละสิ่งที่ช่วยคุณได้คืออะไรครับคุณผู้ชมเหล่านั้นก็จะติดโซลาร์เซลล์ซึ่งพอมันมีแสงแดดใช่ไหมครับต่อให้ค่าไฟมันแพงแต่ถ้าเราผลิตกระแสไฟฟ้าเองได้แล้วเอากระแสไฟฟ้าช่วงนี้มาชดเชยกับค่าไฟที่แพงก็กลายเป็นอะไรครับกลางวันค่าไฟแพงแต่เราไม่ได้ใช้เราใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์กลางคืนค่าไฟก็ถูกเพราะฉะนั้นแล้วในกลุ่มคนที่ใช้ TOU แล้วไม่คุ้มครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้โซลาร์เซลล์เพื่อช่วยลดค่าไฟในตอนกลางวันลองคำนวณดูให้ละเอียดครับอาจจะคุ้มก็ได้นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คุณผู้ชมลองเทียบดูแล้วกันนะครับบ้านคุณผู้ชมเองวิถีชีวิตของคุณผู้ชมเองใช้ค่าไฟแบบไหนจะถูกกว่าซึ่งคนส่วนมากครับใช้ TOU คุ้มกว่าอยู่แล้วลองไปเปรียบเทียบดูครับแล้วถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนมาใช้ TOU แล้วเราจะมีวิถีชีวิตแบบไหนซึ่งทำให้ค่าไฟมันถูกลงได้มากกว่าเดิมอีกครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับคุณผู้ชมที่รับชมทุกท่านเลยนะครับแล้วก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนี่กดตรงหน้าผมข้างล่างเนี่ยแล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ